หัวนี้ เราใช้หั่นนะครับ ฝานเหมือนกับเราฝานข่าขิงนี่นะครับ ฝานบางๆ แล้วก็ต้มกับน้ำนะครับคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รักคุณสมุนไพร Channel นะครับ สายๆวันนี้จะขอนำพาคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน มาชมในส่วนของอีกหนึ่งสมุนไพรไทยพื้นบ้านนะครับ ซึ่งเรียกว่าเป็นว่านนะครับ ว่านชนิดนี้มีสรรพคุณและก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายของเราอย่างไร เรามาติดตามรับชมและรับฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ คุณผู้ชมครับสำหรับดอกที่ออกสีส้มๆที่คุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน มองเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของ ดอกสมุนไพร จากต้นว่านริดสีดวงนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยว ในส่วนของว่านริดสีดวงนี้เราจะมีวิธีการที่จะนำไปใช้เป็นยาสมุนไพรที่ใช้รักษาเกี่ยวกับโรคริดสีดวงมีวิธีการขั้นตอนทำอย่างไรและก็รูปพรรณลักษณะของต้นว่านริดสีดวงจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ คุณผู้ชมครับหลังจาก รู้และก็เห็นในส่วนของ ดอกสีส้มๆที่เป็นดอกว่านริดสีดวงแล้วเรามาชมในส่วนของลำต้นใบ และในส่วนของหัวของว่านริดสีดวงกันเลยนะครับ คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราได้รับชมในส่วนของดอกที่ออกเป็นสีส้มๆนั่นคือดอกว่านสมุนไพรริดสีดวงแล้วนะครับเรามาติดตามรับชมในส่วนของการใบนะครับคุณผู้ชม ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้จะเป็นในส่วนของลักษณะของใบว่านริดสีดวงนะครับมีความยาวก็ประมาณเกือบศอกนะครับศอกกว่าๆนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่เกือบศอกนะครับมีความยาวประมาณศอกกว่าๆนะครับคุณผู้ชมหรือว่าประมาณเกือบสองฟุตน่าจะได้นะครับลักษณะของใบคล้ายๆกับไม้พายนะครับใบพายเรือนะครับหรือว่าอาจจะคล้ายคลึงกับในส่วนของใบว่านหรือว่าไม้ประดับชนิดอื่นๆนะครับในส่วนของด้านบนของใบนะครับจะมีลักษณะคล้ายๆที่เรียกได้ว่าเป็นใบพายนะครับ แล้วก็มีรอยหยักนะครับคุณผู้ชมหยักขึ้นเป็นตั้งแต่โคนใบถึงปลายใบนะครับมีสีเขียวแจมสีม่วงนะครับมีสีม่วงแกมเขียวด้วยนะครับคุณผู้ชมลักษณะนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของใบ ว่านริดสีดวงนะครับคุณผู้ชมบอกได้เลยนะครับว่าว่านริดสีดวงประเภทนี้ไม่มีที่อื่นนะครับ ก็ ในส่วนของว่านต้นนี้ได้นำมาปลูกไว้ขยายไว้นะครับ ขยายพันธุ์ไว้นะครับ พอดีเกิดขึ้นแซมกับต้นมะนาวที่อยู่หน้าบ้านนะครับ คุณผู้ชม เพราะว่าการขยายพันธุ์ค่อนข้างที่จะแพร่ขยายเร็วมากนะครับ โดยการแตกหน่อแตกกิ่งออกไปนะครับคุณผู้ชม โดยเฉพาะ การขยายพันธุ์ของเขานะครับ มีการแตกหน่อแตกใบ แตกกิ่ง ออกไปนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมในส่วนของลำต้นและก็หัวของว่านริดสีดวงกันเลยนะครับ คุณผู้ชมครับสำหรับลำต้นที่ทุกท่านเห็นอยู่ในขณะนี้คือจะเป็นในส่วนของลำต้นว่านริดสีดวงนะครับ โตเต็มที่ก็ประมาณลำเท่ากับลำอ้อย หรือว่าลำของต้นอ้อยนะครับคุณผู้ชมหากว่าโตเต็มที่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สังเกตว่าในส่วนของลำต้น ว่านริดสีดวงนะครับ จะมีเปลือกออกสีน้ำตาล แกมเขียวหรือว่าออกสีม่วงๆนะครับคุณผู้ชม การแพร่พันธุ์ขยายของเขานะครับ จะมีการแตกหน่อแตก กอออกมานะครับคุณผู้ชมเรียกว่ายิ่งเจอหน้าฝนนะครับ เขาจะขยายพันธุ์ได้รวดเร็วเลยทีเดียวนะครับ คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราทราบในส่วนของรูปพรรณลักษณะของว่านริดสีดวงจากใบลำต้นและหน่อของว่านแล้วนะครับ เรามาติดตามรับชมในส่วนของลักษณะของหัวว่านริดสีดวงกันเลยนะครับ รู้สึกว่าจะแจมอยู่ในส่วนของใต้พุ่มมะนาวจะเข้าไปยากนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชม <laughs> เดี๋ยวมุดเข้าไปให้ดูนะครับ ที่จริงมีต้นและก็กออยู่ข้างนอกอยู่นะครับ แต่ถ้าว่าเขายังไม่ขึ้นหัวให้เห็นนะครับ หัวนี้สามารถที่จะอยู่ใต้ดินนะครับ แต่อยู่ไม่ลึกนะครับคุณผู้ชมรวมไปถึงในส่วนของรากด้วยนะครับ อ๋อต้องแหวกเข้ามา น้ำเกี่ยวนิดหนึ่ง <laughs> นี่ครับคุณผู้ชมจะเป็นในส่วนของหัวว่านนะครับ ที่เขาโผล่ขึ้นมาเหนือดินนะครับคุณผู้ชม นี่ครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ หากว่าเขาสมบูรณ์จะเริ่มสมบูรณ์มีหัวนะครับ ก็จะโผล่ขึ้นมาเหนือดินนะครับรากแก้วรากฝอยรากแขนงจะไม่เยอะนะครับคุณผู้ชมจะมีเริ่มเห็นหัวของเขาแล้วนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ จะอยู่ไม่ลึกนะครับคุณผู้ชม อันนี้อยู่ใต้ ลำต้นของมะนาว <laughs> มีอยู่ใต้พุ่มมะนาวเห็นไหมครับมะนาวร่วงหล่นลงเยอะนะครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม มะนาวก็ร่วงหล่นเยอะยังไม่ได้เก็บ นะครับ นี่จะเป็นของหัวว่านนะครับ ที่โผล่ขึ้นมาจากเหนือดินนะครับคุณผู้ชม จะเป็นลักษณะเช่นนี้นะครับคุณผู้ชม หัวของว่านนะครับ สรรพคุณดีมากนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามา รับฟังแล้วก็รับทราบกันเลยนะครับ ว่าในส่วนของ ต้นว่านริดสีดวงนี้เราจะนำส่วนไหนไปทำเป็นยาสมุนไพร บำรุงรักษาแก้โรคริดสีดวงนะครับ บอกได้เลยว่าทุกส่วนนะครับคุณผู้ชม ตั้งแต่ดอก ใบ ลำต้น และ หัวนะครับเราใช้ได้หมดนะครับคุณผู้ชม ขนาดการใช้วิธีการใช้ทำอย่างไร หลายคนอาจจะสงสัยนะครับบอกได้เลยว่าให้เรานะครับนำลำต้น นำต้นว่านทั้งหมดนะครับตั้งแต่ใบดอกลำต้นนะครับรวมไปถึงหัวแบบนี้นะครับคุณผู้ชมมาทำการชะล้างน้ำให้สะอาดนะครับฝานเป็นแว่นนะครับและในส่วนของลำต้นนะครับให้ตัดทอนลำต้น ประมาณ หนึ่งข้อมือนะครับหรือว่าหนึ่งนิ้วนะครับทำการล้างน้ำให้สะอาดนะครับในส่วนของใบเราก็ตัดเหมือนกันนะครับหรือว่าเราจะ นำใบที่ เป็นใบสดหรือว่าใบที่เราตากแห้งแล้วนะครับม้วนม้วนม้วนด้วยกันนะครับม้วนเข้าด้วยกันนะครับรวมผสมกับในส่วนของลำต้นแบบนี้นะครับที่เราตัดท่อนนะครับตัดเป็นท่อน ประมาณนี้นะครับคืบหนึ่งหรือนิ้วหนึ่งก็ได้นะครับรวมไปถึงในส่วนของหัว หัวนี้ เราใช้หั่นนะครับ ฝานเหมือนกับเราฝานข่าขิงนี่นะครับฝานบางๆ แล้วก็ต้มกับน้ำนะครับคุณผู้ชม น้ำปริมาณถ้าหากว่าเป็นยาที่เราใช้เยอะนะครับเราก็ใช้ประมาณหม้อต้มหนึ่งนะครับหม้อต้มแกงก็ได้นะครับหรือว่าหม้อต้มขนาดเล็กก็ได้นะครับใช้น้ำเปล่าต้ม เคี่ยวจนในส่วนของน้ำสีของยาสมุนไพรออกมานะครับเป็นสี แดงนะครับหรือว่าอาจจะเป็นสีเปลี่ยนจากเป็นสี หลังจากตัวยาออกแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะนำน้ำต้มยาสมุนไพรตัวนี้นะครับที่เป็นหัวของว่านสมุนไพรริดสีดวงนะครับรวมไปถึงในส่วนของลำต้น และก็กิ่งก้านใบ ใบสดใบแห้งนะครับใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับเราก็ใช้ดื่มกินนะครับกินต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมการันตีให้เลยว่า อาการหนักๆนะครับจากริดสีดวงทวารหรือว่าริดสีดวงไหนก็ตามทีนะครับ ผม confirm การันตีได้เลยว่า ไม่หนักสามวันหายนะครับแต่หากว่าอาการหนักๆก็ให้หนึ่งสัปดาห์นะครับคุณผู้ชมกินต่อเนื่องนะครับกินต่อเนื่องกันนะครับ เราใช้กินต่อเนื่องหรือว่าเราต้มแล้วเราจะกรอกใส่ขวด ใส่ตู้เย็นไว้นะครับกินแทนน้ำเลยนะครับคุณผู้ชมรับประทานแทนน้ำกินแทนน้ำนะครับจนกว่า อาการของริดสีดวงที่โผล่ออกมาหรือว่าเรารับประทานนะครับไปเรื่อยๆนะครับ หากไม่หนักก็สามวันหายหากว่ามีอาการหนักก็ให้ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ ล่าสุดหนักมากๆก็ให้สองสัปดาห์นะครับหายนะครับการันตี confirm ได้เลยนะครับยืนยันแน่นอนนะครับหายแน่นอนนะครับคุณผู้ชมขั้นตอนทำยานะครับคุณผู้ชมก็ให้เรานำหัวว่านริดสีดวงนะครับพร้อมกับลำต้นแบบนี้นะครับตัดทอนกิ่งดีๆนะครับพร้อมกับใบ ที่เป็นใบเปียกใบแห้งได้นะครับม้วนต้มใส่ด้วยกันนะครับกับน้ำเปล่านะครับหลังจากเราเคี่ยวต้มน้ำได้น้ำยาสมุนไพรแล้วก็เราก็ใช้ดื่มนะครับเช้าเที่ยงเย็นหรือว่าเราจะกรอกใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็นำห่อไปรับประทานดื่มที่ทำงานหรือว่าที่ เราไปทำงานข้างนอกบ้านได้เลยทีเดียวนะครับ สูงสุดนะครับสองสัปดาห์อาการหนักๆนะครับ อาการไม่หนัก ประมาณก็หนึ่งสัปดาห์ หากว่าไม่หนักนะครับเพิ่งเริ่มเป็นก็ให้สามวันนะครับ หายนะครับคุณผู้ชมสนใจ confirm คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราลองมาชมในส่วนของต้นที่อยู่ นอกต้นมะนาวนะครับ นี่คือจะเป็นต้นที่ผมนำมาขยายปลูกไว้นะครับ พอดีเจอน้ำช่วง น้ำฤดูน้ำหลากนะครับ น้ำท่วมนะครับ ก็ นึกว่าจะตายแต่ไม่ตายนะครับคุณผู้ชมเหลือขึ้นมาอยู่ เพราะว่าเขามีหน่อนะครับ มีหน่อมีหัว หลังจากว่าดินชุ่มชื้นเขาก็จะ แตกหน่อขึ้นมาใหม่นะครับ นี่คือจะเป็นต้นที่อยู่ภายนอกนะครับ การทำยาสมุนไพรก็ให้เรานำ ลำต้นแบบนี้นะครับ ลำต้น จะตากแห้งหรือว่าต้มสดก็ได้นะครับ ใช้ได้หมดนะครับ หากว่านำไปตากแห้งก็จะเป็นแนะนำในส่วนหัวนะครับ การใช้งานเป็นยาสมุนไพรก็นำลำต้นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ใบนะครับคุณผู้ชม ใบ ใบเราสามารถที่จะใช้ใบแห้งที่ตากแดดนะครับ หรือว่าใบสดต้มก็ได้นะครับ ตามที่ผมบอกไปแล้วนะครับคุณผู้ชม นี่คือต้นที่อยู่บริเวณรอบนอกติดกำแพงรั้วนะครับ ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ประมาณนี้นะครับสำหรับยา สมุนไพรพื้นบ้านนะครับ เป็นยาแก้โรคริดสีดวงทวารนะครับริดสีดวงทั้งหมดได้นะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับนี่คือต้นว่านริดสีดวงนะครับ ที่ผมได้แนะนำเสนอคุณผู้ชมให้ติดตามรับชม แล้วก็ได้รู้จักกันนะครับ เชื่อได้ว่าการนำเสนอคลิปเกี่ยวกับสมุนไพรแก้โรคริดสีดวงทวารหรือว่าโรคริดสีดวงนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมที่เคารพรักท่าน ไม่มากก็น้อยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปนะครับ อย่าลืมช่วยกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆจากทางรักคุณสมุนไพร Channel นะครับ ท้ายที่สุดนี้ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงดีอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ
รักคุณสมุนไพร Channel รักคุณสมุนไพร Channel รักคุณสมุนไพร Channel รักคุณสมุนไพรใส่ใจห่วงใยดูแลคุณ